ในโลกของนกขนาดเล็ก มีหนึ่งในสายพันธุ์ที่สวยงาม ราวอัญมณีมีชีวิต นั่นคือ นกฮัมมิงเบิร์ดคอทับทิม หรือ ruby_throated_hummingbird ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ ลำตัวเล็กจิ๋วแต่เต็มไปด้วยพลัง ปีกกระพือได้ถึง 50-70 ครั้งต่อวินาที ทำให้มันสามารถบินหยุดนิ่ง กลับหลัง หรือแม้กระทั่งบินถอยหลังได้ ลักษณะเด่นคือ ขนคอสีแดงสดวาววับ เหมือนทับทิมของตัวผู้ ซึ่งจะส่องประกายเมื่อกระทบแสงแดด พวกมันดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ด้วยจะงอยปากเรียวยาว และยังมีบทบาทสำคัญในการผสมเกสรพืช นกตัวเล็กนี้แม้มีน้ำหนักเพียงไม่กี่กรัม แต่กลับเดินทางไกล ข้ามอ่าวเม็กซิโกได้เป็นพันกิโลเมตรในฤดูอพยพ แสดงให้เห็นถึงความอึดและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง